ทองแดงเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบอกเล่าเรื่องราวของคุณทองแดงสุนัขทรงเลี้ยงลำดับที่สิบเจ็ดซึ่งแต่เดิมเป็นลูกสุนัขจรจัดบริเวณซอยศูนย์แพทย์พัฒนาเรื่องราวของคุณทองแดงเป็นที่รู้จักของประสบกนิกรไทยอย่างกว้างขวางหากมักจะมีความคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงพระองค์ทรงมีพระกรุณาถ่ายทอดเรื่องราวของคุณทองแดงในรูปแบบพระราชนิพนธ์โดยเฉพาะเรื่องความกตัญญูรู้คุณของคุณทองแดงดังพระราชนิพนธ์ตอนหนึ่งว่าคุณทองแดงนั้นผิดกับคนอื่นที่เมื่อกลายมาเป็นคนสำคัญแล้วมักจะลืมตัวและดูหมิ่นผู้มีพระคุณด้วยสองมือของพ่อนี้ประสบกนิกรจึงได้ประจักษ์ถึงพระเมตตาของพระองค์ที่เผื่อแผ่ไปยังทุกสรรพสัตว์รวมไปถึงสุนัขจรจัดที่ได้กลายเป็นสุนัขผู้ซื่อสัตย์เฉกเช่นคุณทองแดง